สวัสดีจ้า แม่ ออมสินจ้าราคาทองวันนี้ประจำวันที่ 17 เมษายน ปี 2565 ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำราคาทองครึ่งสลึงราคาทอง1สลึงราคาทอง2สลึงบวกค่ากำเนิดประจำวันนี้ราคาทองเยาวราชวันนี้ราคาทองทุกชนิดวันนี้ราคาทองหัวเส้งเฮงราคาทองจินหัวเฮงราคาทองแม่ทองสุกราคาทองแม่ทองใบราคาทองออร่าทั้งนี้นะคะวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะไม่มีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำจะใช้ราคาของวันเสาร์ที่ผ่านมาไปรับชมรายละเอียดกันเลยนะคะว่าวันนี้นะคะมีรายละเอียดยังไงกันบ้างไปรับชมเลยค่ะ